ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารจีนชื่อว่าร้านภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงค่ะ อยู่แถวศรีดอนไชยหรืออยู่ติดกับไนท์พลาซ่าที่จังหวัดเชียงใหม่เรานั่นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยยังได้รางวัลมิชลิน สี่ ปีซ้อนด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งแนวจีนผสมกับโมเดิร์นค่ะ มีความอลังการ แล้วก็เหมาะแก่การที่จะพาครอบครัวหรือว่าพาเพื่อนพาญาติๆต่างๆ ค่ะ มากินเลี้ยงหรือว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ที่นี่ยังมีที่จอดรถที่กว้างขวาง และเมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือต้องสั่งเป็ดปักกิ่งค่ะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือขาหมูน้ำแดงค่ะ อันนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสี่ร้อย ราคาดี อาหารคุณภาพ รสชาติเยี่ยมกินแล้วไม่เบื่อ มาทีไรต้องสั่งตลอดค่ะ แนะนำเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะที่เรามาทานเรามาทานกันทั้งหมด สี่ คนค่ะ มีคุณพ่อแล้วก็มีน้องๆเราเนาะแล้วทั้งหมดราคาที่จ่ายไปเนี่ยราคาไม่ถึง สองพัน นะคะ แล้วก็กินอิ่มอร่อยมากด้วยเรียนเชิญทุกคนตามมากันได้เลยนะคะ ที่ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงเชียงใหม่ค่ะ